ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนปธิมารดาวิสุทธิเสนี
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปริฐาเพียรมาก เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนปธิมารดาวิสุทธิเสนี โรงเรียนของเราตั้งอยู่ที่อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี วิสัยทัศน์ของโรงเรียนเราคือ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ คู่คุณธรรม นำสู่คุณภาพมาตรฐานสากลบนความเป็นไทย ใช้เทคโนโลยีเป็น เน้นหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่การมีส่วนร่วมของชุมชน พันธกิจของโรงเรียนเราคือ พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา จัดกิจกรรมส่งเสริมให้ผู้เรียนฝึกทักษะพื้นฐานการอ่าน การเขียน การคิดวิเคราะห์ มีคุณธรรม และมีจิตสาธารณะ จัดกิจกรรมส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้จักอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีและสิ่งแวดล้อม พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพดีทั้งร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ส่งเสริมและประสานชุมชนให้มีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษาค่ะ เป้าประสงค์ของโรงเรียนเรามีอยู่ว่า หนึ่ง ผู้เรียนเป็นผู้มีความรู้คู่คุณธรรม สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีค่านิยมและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ สอง ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา สาม ผู้เรียนมีการคิดวิเคราะห์ สร้างสรรค์ก้าวทันเทคโนโลยี สี่ ผู้เรียนมีใจรักในสิ่งแวดล้อม สืบสานประเพณีและวัฒนธรรมไทย ใช้ชีวิตอยู่อย่างพอเพียง ห้า ผู้เรียนได้รับทรัพยากรจากทุกภาคส่วนในการส่งเสริมคุณภาพการศึกษา
สีประจำโรงเรียนนะคะ ก็คือสีแดงนะคะ คือสีของเลือดนั่นเองนะคะ หมายถึงความกล้าหาญคิดอย่างสร้างสรรค์แล้วก็กล้าที่จะทำสิ่งใหม่ๆนะคะ และสีที่สองคือสีเทาหรือว่าสีเบจนะคะ หมายถึงความคิดหรือสติปัญญา มีความกล้าหาญที่จะคิดนั่นเองค่ะ
ตราประจำโรงเรียนประกอบไปด้วยสีแดงและสีเบจ ตรงกลางมีรูปเปลือกหอย และมีไข่มุกอยู่ด้านใน ประทับตราตัวย่อ ปว ปธิมารดาวิสุทธิเสนี โดยมีชื่อโรงเรียนภาษาไทยอยู่ด้านบน และชื่อโรงเรียนภาษาอังกฤษอยู่ด้านล่าง
คำขวัญประจำโรงเรียนของเรานะคะ ใฝ่รู้ คู่คุณธรรม เลิศล้ำวิชาการค่ะ ปรัชญาประจำโรงเรียนของเราก็คือ สูตรสูสังระพะเตปัญญังค่ะ แปลว่าผู้ตั้งใจศึกษาย่อมได้ความรู้นั่นเองค่ะ
ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นราชพฤกษ์
ดอกราชพฤกษ์ เป็นดอกไม้ที่มีสีเหลืองสวยสง่างาม เมื่อเบ่งบานแล้วจะให้ความรู้สึกอบอุ่น ถือเป็นสัญลักษณ์ของความมีเกียรติยศ ศักดิ์ศรี และเป็นตัวแทนของความรุ่งโรจน์ รวมทั้งยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความสามัคคีปรองดอง ความรักใคร่กลมเกลียวกัน และความมีเกียรติยศศักดิ์ศรี
เครื่องแบบนักเรียน โรงเรียนปธิมารดาวิสุทธิเสนี เครื่องแบบนักเรียนชาย ประกอบไปด้วย เสื้อเชิ้ตสีขาวแขนยาว เสื้อสูทสีกรมคาดขาว กางเกงขายาวสีกรม ไทสีกรมคาดแดง เครื่องแบบนักเรียนหญิงประกอบไปด้วย เสื้อเชิ้ตสีขาวแขนยาว เสื้อสูทสีกรมคาดขาว กระโปรงลายสก๊อตสีกรมแดง โบว์สีกรมแดง
โครงสร้างหลักสูตรโรงเรียนปฐิมรดาวิสุทธิเสนี เป็นระดับประถมศึกษา ตั้งแต่ระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ หก การศึกษาระดับนี้นั้นเป็นช่วงแรกของการศึกษาภาคบังคับ และทางโรงเรียนได้มีการจัดเวลาเรียน เป็นรายปี โดยมีเวลาเรียนวันละ หก ชั่วโมง และได้จัดการเรียนรู้ตามกลุ่มสาระ แปด การเรียนรู้ และรายวิชาศึกษาเพิ่มเติมดังนี้
กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ และรายวิชาศึกษาเพิ่มเติม ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร หน้าที่พลเมือง การป้องกันการทุจริต และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมลูกเสือและเนตรนารี กิจกรรมชุมนุม
กิจกรรมชุมนุม
กิจกรรมชุมนุมประดิษฐ์ประดอย ผู้รับผิดชอบชุมนุมชื่อนางสาวซันมาเทพวาริน วัตถุประสงค์ในการจัดตั้งชุมนุมนี้ขึ้นมามี สาม ข้อค่ะ ข้อแรกนะคะ เพื่อให้นักเรียนมีความริเริ่มสร้างสรรค์ในการนำเศษวัสดุต่างๆ มาประดิษฐ์เป็นของใช้ของเล่นและของตกแต่งบ้านค่ะ ที่สอง เพื่อเป็นการส่งเสริมนิสัยรักการทำงาน รักการประหยัดและรู้คุณค่าของเศษวัสดุค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ เพื่อให้นักเรียนรู้จักคุณค่าของเวลาค่ะ
กิจกรรมชุมนุมบรรณารักษ์น้อย ผู้รับผิดชอบชุมนุม นางสาวกวิสรามาสอน วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนสามารถรู้วิธีดูแลห้องสมุดและสร้างลักษณะอันดีงามของบรรณารักษ์ได้ สอง เพื่อให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่านการเรียนรู้ และ สาม เพื่อให้นักเรียนประดิษฐ์ที่หนังสือการ์ดความรู้และสมุดเล่มเล็กได้
กิจกรรมชุมนุมปลูกผักสวนครัว ผู้รับผิดชอบ นางสาวปริษฐาเพียรมาก รหัสนักศึกษา หกสามสองหนึ่งหนึ่งห้าสี่ศูนย์ศูนย์ห้า วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการปลูกผักและลงมือปฏิบัติ สอง เพื่อให้นักเรียนได้ทานผักปลอดสารพิษ สาม เพื่อให้นักเรียนได้ดำเนินชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง สี่ เพื่อให้นักเรียนมีความภาคภูมิใจในตนเองและผู้อื่น
กิจกรรมชุมนุมสันทนาการ ผู้รับผิดชอบชุมนุม นางสาววันธนีวิชาธันสกุล รหัสนักศึกษา หกสามสองหนึ่งหนึ่งห้าสี่ศูนย์หนึ่งหก วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติกิจกรรมตามความสนใจ ความถนัด และความต้องการของตนเอง สอง เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาความรู้ความสามารถในด้านสันทนาการ เพื่อให้เกิดประโยชน์ทางด้านวิชาการและตามศักยภาพ สาม เพื่อให้ส่งเสริมผู้เรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวม สี่ เพื่อให้ผู้เรียนทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ตามวิถีประชาธิปไตย
กิจกรรมชุมนุมทำอาหารค่ะ ผู้รับผิดชอบชุมนุมนี้นะคะ นางสาวณธิดารันจวนค่ะ วัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมชุมนุมนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง สามารถให้นักเรียนรู้จักวัตถุดิบที่มาที่นำมาปรุงแต่งอาหารได้ค่ะ สองนะคะ นักเรียนมีทักษะในการทำอาหารมากขึ้นค่ะ แล้วก็สามนะคะ นักเรียนมีความคิดสร้างสรรค์ในการปรุงแต่งอาหารได้ค่ะ
กิจกรรมชุมนุมพลเมืองดี ผู้รับผิดชอบ นางสาวปองกาญจน์ ใจหมู รหัส หกสามสองหนึ่งหนึ่งห้าสี่ศูนย์สองหนึ่ง วัตถุประสงค์ของชมรม หนึ่ง เพื่อปลูกฝังการดำรงชีวิตในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น สอง เพื่อปลูกฝังความมีระเบียบวินัยและเคารพกฎ สาม เพื่อปลูกฝังทัศนคติและค่านิยม
กิจกรรมชุมนุมจิตอาสาพัฒนาโรงเรียน ผู้รับผิดชอบชุมนุม นางสาวมาธิรดาพิกุลสารทิศ รหัสนักศึกษา หกสามสองหนึ่งหนึ่งห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ วัตถุประสงค์ ข้อ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความเป็นจิตสาธารณะต่อสังคม ข้อ สอง เพื่อฝึกทักษะการทำงานเป็นกลุ่ม และสัมพันธภาพที่ดีต่อสังคมและผู้อื่น ข้อ สาม เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และเห็นคุณค่าของการมีจิตสาธารณะ
บุคลากรในโรงเรียน นางสาวปริษฐา เพียรมาก ผู้อำนวยการโรงเรียน รองผู้อำนวยการโรงเรียนได้แก่ นางสาวซันมาเทพวาริน นางสาวณัฐธิดารันจวน นางสาวมาธิรดาพิกุลสารทิศ และนางสาวปองการใจยะหมู นางสาวกวิสรามาสอน และนางสาววันธนีวิชาธานสกุล